นี่ดู เป็นยังไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะพวกเราทุกคนเป็นไงบ้างคะใครดู เรือลำนี้นะเรือที่เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติแล้วดูซิว่ารู้สึกอย่างไรบ้าง
รวยรวยรวย
รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเหมือนมีเงินมากมากเลยค่ะ
โอ้โห ขนทรัพย์สินเงินทองเห็นไหม
ขนเงิน ใช่
ดังนั้นบ้านใครนะคะที่คุณมีเรือสำเภาแล้วเรือโล่งๆนะคะไปทำมาหากินกลับมาไม่เหลืออะไรเลยหรือบางทีก็มีแต่เศษเงินเศษทองนะคะรีบเอากลับไปแก้เลยนะคะบอกเลยว่ารีบแก้เลยแล้วใครแก้แล้วนะคะ อันดับแรกนะให้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ1ดูรูป before นะคะก่อนแต่งกับหลังแต่งรู้สึกยังไงบ้าง2ลองเอาไปปรับแก้ดู ปรับแก้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะคะอย่าลืมกลับมาคอมเมนต์อย่าลืมบันทึกคลิปนี้ไว้แล้วก็กดแชร์ไว้นะจะได้กลับมาคอมเมนต์ได้นะคะแล้วก็มาแบ่งปันประสบการณ์ว่าชีวิตเรารู้สึกว่า ดีขึ้นยังไงพลังงานมันดีขึ้นยังไงบ้างเรามีเรือที่เต็มไปด้วยเงินทองและทรัพย์สมบัติเนี่ยเหมือนบ้านเนี่ยเป็นไงคะทั้งแบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์ต่างประเทศในทุกๆประเทศที่เราทำการค้าเอามาใส่ไว้เลยแต่ว่าเงินเล็กน้อยเราก็ เขาเรียกอะไรนะไม่ดูถูกนะคะทุกบาททุกสตางค์เก็บได้ขนหมดเลยนะคะแล้วก็มีคนด้วยเอามากล้องมาซูมใกล้ๆเห็นไหม นะได้คนกลับมาด้วยเห็นไหม คนคือได้ครอบครัวเอาแล้วทีนี้ถ้าเกิดที่บ้านแล้วอันนี้เป็น Family นะเป็นตุ๊กตาที่เป็น Family ถ้าที่บ้านความสัมพันธ์ดีขึ้นอะไรจะเกิดขึ้น ดีไหม นี่ไงเราได้คนกลับมา บางทีลูกหลานที่ห่างๆออกไป
ก็กลับมา
อาจจะรู้สึกกลับมากระชับมากขึ้น แบบนี้ดีไหมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะสำหรับเคล็ดลับฮวงจุ้ยเล็กๆน้อยๆแต่หลายคนไม่รู้ นะคะก็ลองเอาไปปรับแก้ดูเนาะแล้วอยากจะติดตามเคล็ดลับฮวงจุ้ยแก้ดวง ที่แก้แล้วชีวิตปังขึ้นดีขึ้นนะคะตั้งทันทีนะคะตั้งแต่ที่ทำเห็นไหมอาจารย์ยังดูฮวงจุ้ยอยู่นะวันนี้อาจารย์ยังไม่กลับนะยังอยู่ที่นี่เป็นไงคะรู้สึกเป็นไงบ้าง
ฟูค่ะฟู
แค่นี้รู้สึกก็รวยแล้วเห็นไหม
รวย
นี่ยังไม่ทันกลับนะเพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยแก้ดวงค่ะปรับแล้วชีวิตดีขึ้นความรู้สึกดีขึ้นทันทีเลยนะคะตั้งแต่อาจารย์ยังไม่กลับเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นพลังงานดีๆเนี่ยมันเกิดจากความรู้สึกที่ดีถ้าความรู้สึกเราดีเราอยู่บ้านแล้วเรามีความสุขเรารู้สึกฟูเต็มไปด้วยหัวใจรู้สึกเต็มเปี่ยมด้วยพลังงานยังไงนะอาจารย์เชื่อว่าคุณมีความเก่งอยู่แล้วความขยันอยู่แล้วคุณมุมานะทำเต็มที่อยู่แล้วนะคะ เติมพลังงานความเฮงเติมพลังงานของฮวงจุ้ยเข้าไปสักนิดนึงรับรองว่ารวยติดจรวดแน่นอนค่ะแล้ววันนี้ลาไปก่อนนะคะติดตามเคล็ดลับฮวงจุ้ยอื่นๆได้ในช่องทางทุกช่องทางโซเชียลของอาจารย์เมย์ซินแสฮวงจุ้ยแก้ดวงวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ